เกมนี้จะชนะประมาณเฮ้ยเมาไข่กูเพิ่งเห็นนะมึงหยิบเมาไข่เนี่ย
ชนะดิวะ
เออมาดิ อ่ะ แรงนะ แรงนะ โอ้กว่าจะเอา ฮึบ ฮึบ อ๋ออ๋อ ฮึบ อ่ะ มาดิ
ลูกน้อยจังวะ
ตายไปซะ ฮึบ ถอยมาถอยมาถอยมานี่ถอยมานี่ เออ
กูได้ assist ไปเนี่ยเออ
ฮึบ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  ฮึบอ๋ออ๋อ อ๋อ อย่าบวกนะอย่าบวกนะ เออ มาแล้ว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  ลิเลียมาลิเลียมา
ไอริเลียลง
มาเลย เออ พ่อจะตายเฮ้ยตายตายอยู่ดีอะไรวะ ฮึบ ตาย อ๋ออ๋อ ฮอฮอ อึบอ่ะ โดนดูดนะเพื่อน นี่ แล้วเพื่อน มุตตาจะตาย
มีลงทีมชิบหายแล้วเอก
ดูดดูดไอ้ดูดสวย ฮะอ๋อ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 เกือบตาย สวยสโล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 อ๋ออ๋อหนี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 จะตายเอา มานี่มา มานี่มา เอามันเอามันเอามันมาไอ้มาไอ้มา
เอ้ยโอ้โห
ยกหายยกหาย ฮ่าวอด
ปกติไปแล้วนะ
ดูลาดราวให้ โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ดีนะทีมมันเล่นได้ มันก็เป็นตราบาปติดตัวกูไป
ตราบาปที่จะไม่หยิบ ไม่หยิบบอกใคร
จะไม่เล่นอีกแล้วเออ
มันเล่นง่ายมันเล่นได้อยู่
ไอ้กามาไอ้กามา เมนเตเมนเต
เออ ไม่น่ารีบเลย ออกมีใจเว้ยกูเว้ย เมใจต้องอยู่รอด เอาเร็ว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 
กูบอกอยู่นี่ไง
เออ เจ็บ เออสวยเพื่อนปับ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  นั่นแหละ เออเออ รับสี่เมตรก็ไม่เป็นไรหรอกมึงอะ ไอ้ ไอ้อันติอันติดิ เออ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเพื่อนเพื่อนกูเอาแล้ว เพื่อนกูมาแล้ว เอาดิไอ้เอาต่อเอาต่อไม่กลัว อ่ะเอาดูดิ จับยัง
ไม่มี เนี่ยจับแล้ว
เออตาย แค่นั้นแหละ แป๊บเดียวเลือดมันก็เต็มแล้ว ต่อ เอา เฮ้ยเมใจ เมใจต้องอยู่รอด เออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เมใจกูต้องอยู่รอด อันติมึงจะมีอะนี่มีละ
อีกแล้ว
เอ๋อเอ๋อ เอ๋อ เอ๋อ เออกลับเลย <laughs> กลับเลย
โอ้โห
บาลอนน่ะฉอไม้นะอ้าว ตาย วิ่งผ่านหน้ากู เด็กคนนี้ อะไรกันนะ เอากันนะเอาก็เอาไอ้อันติมาฝั่งนี้เลยอันติเลย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันอันติยก ร้อน จับ
มันยกไม่ทันหรอก
เออ นี้นี้
ไอ้กู
อ่า มานี่
มี skill อะไรกูใส่หมดอะมงแมว
มานี่ ทำนี่เหรอเออเอ็นเลยเอ็นเลย
อาวิ
เห็นไหมโกงไหมเมาคาย เออเออ
หยิบตัวดีๆเล่นไม่ชนะหยิบตัวแล้วเล่น แบบไม่ค่อยได้จับด้วยนะ